สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สี่ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ตัวสุดท้ายในค่ำคืนวันอังคารนี้ แมนยูไนเต็ดกับแอสตันวิลล่า ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป แมนยูไนเต็ดกับแอสตันวิลล่า ศึกพรีเมียร์ลีกแข่งขันดึกสุดตีสาม แมนยูต่อลบสิบนะ คู่นี้ต่อกันราคาแค่น้ำ แมนยูไนเต็ดปัจจุบันอยู่อันดับที่แปดของตารางมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนน ซึ่งว่ากันตามตรงนะ มันน่าจะเป็นตำแหน่งที่แอสตันวิลล่าอยู่ ไม่ใช่แมนยูอยู่ ในขณะที่แอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่สามของตาราง มีอยู่สามสิบเก้าคะแนน มันน่าจะเป็นตำแหน่งที่แมนยูอยู่ ไม่ใช่แอสตันวิลล่าอยู่ มันเหมือนสลับที่กันอะ แมนยูไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ แอสตันวิลล่าก็อยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตารางลีกไม่เคยโกหกผลงานครับ นะ ทุกอย่างมันเป็นอย่างนั้นเพราะผลงานดีแย่ต่างกันไป แมนยูไนเต็ดผลงาน ห้า เกมหลังสุดตามสภาพครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม กำไร สอง เกมขาดทุน สาม เกม ในขณะที่แอสตันวิลล่าผลงาน ห้า เกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้เลย ชนะ สาม เสมอ สอง กำไร สาม เกมขาดทุน สอง เกม การเจอกันของทั้งสองทีมนี้ใน ห้า เกมหลังสุดแมนยูชนะ สอง ครั้ง แอสตันวิลล่าชนะ หนึ่ง ครั้ง และก็เสมอกันไป สอง ครั้ง ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ก็น่าจะลุ้นสนุกครับ แมนยูไนเต็ดเองก็ต้องพยายามฟื้นคืนฟอร์มให้ได้ ไม่ชนะมา สี่ เกมแล้วนะ และหนักไปทางแพ้ด้วย ในขณะที่แอสตันวิลล่าตอนนี้พวกเขาลุ้นแชมป์ลีกนะ ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย แต่ตอนนี้น่าจะมุ่งเน้นในการลุ้นแชมป์ลีกเลยแหละ เพราะว่าแต้มตามหลังอาร์เซนอลแค่คะแนนเดียว และมีคะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลในจำนวนเกมที่แข่งขันเท่ากัน ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นี่คือข้อมูลพื้นฐาน ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องแอสตันวิลล่า ทีมเยือน และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องแมนยูไนเต็ดเจ้าบ้าน ช่องเสมอปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง พูเลือกแอสตันวิลล่า แฮนดิแคปต่อกันแค่น้ำลบสิบ แต่ราคาปรับราคานั้นชัดเจนมาก เจ้าทั้งห้ารายปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านแมนยู และปรับลดลงหมดเลยในช่องทีมเยือนวิลล่า พูนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับแอสตันวิลล่า ชัดเจนมากๆ ชัดเจนมากๆ เมื่อบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ทั้งผลงานทั้งการลงทุนอันดับและคะแนนในตาราง แม้จะเป็นทีมเยือนแต่ก็เป็นทีมเยือนที่ดูแล้ว ทรงน่าคมกว่าเจ้าบ้านแมนยูเยอะ อยู่แอสตันวิลล่าเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สี่ใน อี พี สี่ ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ อยู่กับแอสตันวิลล่า สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ